โรงเรียนอนุบาลขุนยวม กลุ่มโรงเรียนขุนยวมแม่เงา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอน เขตหนึ่ง เปิดการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสาม คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน และปัจจุบันมี นายวิโรจน์ คำพลอย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขุนยวม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลขุนยวม จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณธรรม จริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีคานวธรรม นำวิชาการ สืบสานประเพณี เอกลักษณ์ บริหารแบบธรรมาภิบาล จัดการแบบมีส่วนร่วม โรงเรียนอนุบาลมีมาตรการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลขุนยวม มีการจัดครูทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยบริเวณหน้าประตูโรงเรียนในช่วงเช้าและช่วงเย็น มีการควบคุมกำกับรถยนต์รับจ้าง รับส่งนักเรียนให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ และได้มาตรฐานความปลอดภัยของกรมขนส่งทางบก มีการจัดหาและนำกล้องวงจรปิด หรืออุปกรณ์เสริมสร้างความปลอดภัยต่างๆ มาใช้ในสถานศึกษา มีการพัฒนาห้องน้ำให้พร้อมใช้งานสะอาดเพียงพอปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ และได้มาตรฐาน มีการจัดอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมโรงเรียนให้ปลอดภัย สำรวจและซ่อมบำรุงระบบป้องกัน ระบบแจ้งเตือนให้สามารถพร้อมใช้งาน มีการปรับปรุง พัฒนาสนามกีฬา สนามเด็กเล่น เครื่องเล่นให้ปลอดภัย เป็นไปตามมาตรฐาน มีการให้บริการดูแลด้านโภชนาการและสุขภาพ จัดรายการอาหารกลางวันที่มีคุณค่าครบถ้วน ตามหลักโภชนาการและเพียงพอ สำหรับนักเรียนแต่ละช่วงวัย มีการป้องกันภัยธรรมชาติ จัดทำแผนเผชิญเหตุภัยธรรมชาติ และวิธีการให้ความช่วยเหลือนักเรียน มีการป้องกันโรคและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จัดให้มีระบบคัดกรองและแยกเด็กป่วย โดยการตรวจและบันทึกสุขภาพเด็กทุกคนทุกวัน เข้มงวดกวดขันให้สถานศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดภัยยาเสพติด สารเสพติดทุกชนิด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า น้ำกระท่อม กัญชา และยาเสพติดให้โทษอื่นๆ มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษา เพื่อเตรียมรับมือกับภัยความรุนแรงหรือภัยคุกคามทุกรูปแบบ การป้องกันความรุนแรงในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา เข้มงวดกวดขันให้สถานศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดอาวุธทุกชนิด สอง การเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน การจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน การจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายตามความถนัดความสนใจและเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน มีการพัฒนาทักษะด้านวิชาการ ทักษะอาชีพ ทักษะการดำรงชีวิตอย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อตระหนักถึงภัยที่จะเกิดขึ้น จากการใช้อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยี รวมถึงการป้องกันภัยคุกคามการจากอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีได้ สาม ด้านเครือข่ายและการสร้างความร่วมมือ สถานศึกษาประสานเครือข่ายและสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานในระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ระดับตำบล ชุมชน หมู่บ้านที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันจัดเจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาความสงบ เรียบร้อยและความปลอดภัยของสถานศึกษา ทั้งในเวลาราชการ และนอกเวลาราชการตามความจำเป็น และเหมาะสม สี่ การสนับสนุนค่าใช้จ่าย โรงเรียนอนุบาลขุนยวม สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน ห้า รายการได้แก่ ค่าจัดการเรียนการสอน ค่าหนังสือเรียน ค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียน และค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ห้า แผนเผชิญเหตุ โรงเรียนอนุบาลขุนยวม มีขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุในสถานศึกษา มี สาม ขั้นตอน ก่อนเกิดภัย ขณะเกิดภัย หลังเกิดภัย โรงเรียนอนุบาลขุนยวมขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ